มือไปท่านบ่มือมือไปท่านบ่ บ่ สวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพลเมืองตำบลเนี่ยนะ อำเภอตะการพืชผลครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้ก็หมอลำแถมรถแห่รถแห่แถมหมอลำครับ รถแห่หน่อยไปบอกเขาปิดเสียงตรงแนวโอ้ยอย่างไร ต้นขี้กาก ครับอาจารย์ต้นขี้กาก
แรกเจอกันแน่นอนครับ
ผู้ใดบ่แรง
ฮะ
ผู้ใดลำบ่แรง
ประปาแกกพันครับ
โอ้ปลาจักรพันธ์หมูแรง
ครับมรำเหมา
เมาอย่าง
หงฟ้าหงสาครับ
โอ้หงสาหงสา
ฮักแพงการดนตรีมาแรง
โอ้ หักแป้งกัน สวัสดีทุกท่านนะครับหมูแรงพบกับปากจักรพันธ์ครับ หงฟ้าหงฟ้าครับหมูแรงโอ้สุดยอดเลย ภาษาอาจารย์ต้นขี้กากโอ้บ้างควายใช่ปะตอนแกมากก็บ้างควาย <laughs> มารับสวัสดีครับมารับติกตการครับมาท่านเพื่อนครับสวัสดีครับสุขุมคนโอ้ยเมื่อวานเมื่อคืนไปก็มาล่ำล่ำมีหกล่ำหลายเสียงแหบบ่มีเสียงเลยตอนนี้ สุดยอดครับอาจารย์ต้นกีกาครับอาจารย์ย่านครับขอบคุณครับไอ้ติ๊กประธานพร ครับติ๊กตการประธานพร บ้านผู้สาวตัวนั้นเสียแม่นบอกครับ ผู้สาวหลายอยู่ครับแต่ว่าเขากับผู้สาวเขาครับบอกเกี่ยวผมครับ เนี่ยมาเบิ่งอาจารย์ต้นกีกากำลังกลางหนังล้านสั้นก้งหลังครับ โอ้แน่นอนของเราอยู่นี่ อาจารย์ต้นกีกา ต้นกีกานะชื่อนี้ท่านน่าจะได้มาเขาบอกเลยแล้ว ว่าชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผม ชื่อนี้ได้มาเพราะฝีมือล้วนๆ
นี่มือเงี้ยเขา
สวัสดีครับป้อมป้องมาล่าเสือครับสวัสดีครับอาจารย์ติ๊กต็อก <laughs> เอฟ ซี จากติ๊กต็อกนี่นี่ สวัสดีครับบิวเล็กครับ เครื่องปั้นกับมะฮอดเหรอครับหมดแรงเครื่องปั้นร้อยยี่สิบห้าโลพอดี ป้าคือเบาเลยไอ้ร้อยยี่สิบห้าโลยกขึ้นยกเดียวขึ้นตัวร้อยยี่สิบห้าโล <laughs>
เจ้าสวนทางกันดูกระโดดเวทีมัน
เดี๋ยวทีมงานมันกำลังตั้งตู้ครับตู้เอาไม่เจอขางละสี่ตู้ครับ เนี่ยครับทีมงานเฮียหอยครับ มือมีกันตำนานมาเลยครับ โอ้ว้าวครับพี่หอยสวัสดีครับพี่หอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญชูรถตู้ครับพ่อใหญ่ยัน
วันนี้ขอบคุณหลายๆครับเนี่ยยันมาหาโอ้ดีใจหลาย
ครับ ครับสมมติร้องเพลงกับปากนะ สวัสดีครับอาจารย์เกิ้ล
แกเรียนน้ำ
ซื้อกาแฟมาฝากไว้อยู่แต่ว่ามันตกตกเฮียแหม <laughs> ตกรถเฮีย นะครับตัวไม่เจอขางละสี่ครับไม่ ตู้เบสว่าเทขางละแปด โอ้เบิ่งกลางครับโอ้ เมื่อสามอาจารย์ต้นกีกาครับมาแรงพบกับปากจักรพันธ์เรืองชัย อ่า หงฟ้าหงสาครับหักแป้งการดนตรีมาแรงผมก็การไล่สดครับผ่านทอด ผ่านดาวเทียมครับมาแรง ระบบภาพเอชดี ผ่านเพจอุบลเส้นสาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ รถแห่หน่อยกับแพ้อยู่ครับโอ้ยดังแห้งนะผมหนวกหูผมเร็วมากพี่ ขันไพ่อะไรรถแห่หน่อยครับติดตามติดอ่าติดต่อได้ครับ บ่แพงครับ ดังแห้งครับดังไว้รถแห่ใหญ่หมดเลย ผมจนผมจน หนีออกมา ขอเพลงไหมไทยครับเสีย เดี๋ยวผมไปประกอบตู้ครับประกอบตู้ โอ้แน่นอนเลย สวัสดีครับมงคลสืบศรีครับ เอฟ ซี ครับเฮียครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับเชิญพัฒนาการท่องเที่ยวครับโอ้สวัสดีครับเฮียครับ อากาศร้อนแน่น้อยหนึ่งครับเพราะว่า ทีมงานเวทีครับนี่ครับคือเบื้องหลัง อ่าเวทีงามๆกลางคืนมานะครับ ก็คือ ทีมงานอาจารย์คนบ่อยนะครับ ครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้ทุกคนทุกคนครับที่เครื่องเสียงครับทีมงานตากแดดแน่ละตอนนี้ ครับผมน่าสู้ๆได้เด้อ บ่มียังให้ตอบแทนแรงใจ ของพวกท่าน นอกจากเสียงที่ดังกังวานจากใจทีมงานสายันคนเก่า ไกล หรือไกล อยู่ที่ใด ไปทุกแห่งหน เหนื่อยเพียงกายใจยังสู้ทนโอ้ยเสียงแหบหลายเมื่อคืนออกงานคอนเสิร์ตหลาย <laughs> คอนเสิร์ตได้หลายครับคอนเสิร์ตของเพลงหมอบอนะครับคอนเสิร์ตยังคอนเสิร์ตกินเหล้าครับ <laughs> อยู่บ้านพ้นท่องครับพ้นเมืองบ่พ้นเมือง เออเมืองโค้งเรดาก็มี อาจารย์ต้นเลยใส่ โอ้สมแล้วก็อยากเฮ็ดเวทีอยู่ดอกคืออาจารย์ต้น โอ้บ่ได้เครื่องเสียงดังดีครับแนวร้อยยี่สิบห้าโลพุ่นเว้ย เครื่องปั่นไฟวะ เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องปั่นไฟครับ อ่า ฮะ โอ้ยจะให้ชีมาแล้วมาด่ามึงโดยเฉพาะบักต้นขี้กาก นี่ครับ เครื่องปั่นไฟจากอุบลแอมซาวมิวสิกครับขามใหญ่ครับแม่ โอ้เครื่องปั่นว่าเด่นอยู่ แน่นอนไหน มาแต่นอกโดยตรงเลยตัวนี้ เครื่องปั้นนี่มีส่วนเฮ็ดให้เครื่องเสียงดังดีนะครับแต่เครื่องปั้นหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับโอ้มาแต่เป็นละป๋าเนาะ สุดยอดอีเลยครับเครื่องปั้นโอ้ยแก้วเลยครับแรง ได้ไหมครับโอ้บ่ไก่เนาะ เอ้าผู้จัดการ ไปใช่ป๋า
มามาจับเซียมสิสวัสดีค่ะ ปัก
อ่าสุขสันต์วันเกิดวันนี้ เรียกยังเรียกยังเรียกยังวันเกิดนี่
เอาหมูจากตัว
<laughs> หมูตัวเดียวกับพ่อแห้งละ
ปักอุบลสายันซาวด้วยนะคะเดี๋ยวมาจับเซียมซีก่อน
สวัสดีครับอาจารย์แม่น
เขาบอกว่า ละวันใหญ่แห้ง
ครับบังหนาไปที่ครับ นี่ครับรถเวทีครับ ฝุ่นส่วนฝุ่นรถแห่ครับบ่มบ่มบ่มไม่ โอ้เกินที่สองสั่นเนี่ยอาจารย์ต้นขี้กาก สวัสดีครับอาจารย์แม่น รับเครื่องมาครับ สวัสดีครับอาจารย์แมนมัชรชัยวงศามารถ อ่าที่มาเขากำลังตั้งตัวเขาหุ้มกันแดด นี่คือไปที่อาจารย์ต้นครับกำลังโค้งขาเรียบร้อยแล้วโค้งหลังครับอาจารย์ต้นขี้กากกำลังกลางครับ โอ้อาจารย์ต้นขี้กากกำลังขึ้นที่ละสองสั้นครับ โอ้ งานยังครับงานยังครับงานบวชนี่นะครับมันหลายกอง หลายกองครับ โอ้อาจารย์ต้นจีกากำลังขึ้นทีละสองสั้นไปเลย รถแห่มีหลายคันครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่ารถผมจะดังสู่ข้อใดบ่ยังวายอยู่ โอ้เทคนิคในการ เทคนิคในการขึ้นโค้งหลังของอาจารย์ต้นจีกาครับนี่อาจารย์ต้นจีกากำลัง สวัสดีครับลานลานสวัสดีครับโนนี่ งานหยังครับงานบวชครับหมอลำจริงครับ นี่อาจารย์ต้นแล้วก็ร่างกลาง โค้งจอหนังโอ้โค้งหลัง เงี้ยนอนมันมีเสียงยังไงมาแรกนี่ หงฟ้าหงสาได้บ่แรกปักจักรพันธ์เรืองใส่ได้ มาหาแน่ฮีโนนมาทำเศร้ามันมวนหน่อยนะ ยุทธการยุทธการ อาจารย์ขนอกมาเลยอาจารย์ขนอก ไม่ยังอาจารย์ขนอกจะมาลักทายเขาบอก จะมาลักทายเขาบอก ถักทางบ่นี่ถักทางบ่ ยุทธการพืชผลครับ โอ้รถแห่อยู่หลังแห้งครับนี่หรอก อยู่หลังเวทีบ่หรอก เสียงกลางขางละซี่ครับ เสียงสั่นอย่างนี้มันก็คือเสียงรถแห่หน่อยครับ นั่นคือมือฝีมือแต่เฮียขึ้นที่เดียวสองสั่นนี่ครับ อาจารย์รถดีอาจารย์ ต้นครับ บริการเสียเจ้าอยู่หอจมูกครับอยู่หอมาแรงครับเพราะว่าจงจูนตู้เสียงเบียดเสียงกลางครับเส้นระบบเสียงครับ เพราะว่าไปเรียนอ่าจูนตู้มาครับอาจารย์เอกครับ หอนวิซ่าแน่ครับหารอดจูนอย่างเดียว หลังจากเรื่องครับมาแรงเฮีย <laughs> หลังเรื่องจากเรื่องครับอุปกรณ์แร่ซาวครับ ไปเลยครับแล้วก็รถแล้วก็เฮ็ดแห่อีกครั้งนึงครับ รถแห่มีหลายคันเลย ปุ่นพระสิเบีครับทุบทุบทุบมาปุ่นไกลไงครับ ปัดบนเมืองบอกครับแม่นครับมาหาแน่เสียเต๋า เพราะว่าตั้งตัวยังยาวผมจะอ่าเส้นระบบเสียงหน่วยสาม ให้แต่แก้วเก่าครับ ครับตัวไม่เจอครับขานาซี อาจารย์ต้นโอ้ยรถแห่ก็ดังแห่เลย สวัสดีครับหลวงพี่สุวิทย์อินเตอร์ฟิล์ม เอฟ ซี ครับผมก็ เอฟ ซี หลวงพี่เหมือนกันครับ ติดตามตลอดครับหลวงพี่สุวิทย์ฟิล์มครับ สวัสดีครับแต้มครับสวัสดีครับสุขุมทุกคนครับ สุวิทย์อินเตอร์ฟิล์ม เอฟ ซี ครับผมหลวงพี่วันไหนไปแถวอ่าภาคกลางแล้วจะไปอ่าไปนิมนต์หลวงพี่ไปดูหนังหลวงพี่ครับ หลวงพี่สุวิทย์ครับผม เดี๋ยวดูครับตอนนี้เราตั้งเวทีหมอลำครับตั้งเวทีหมอลำครับ เป็นหน่วยกลางครับของอุบลสายเศร้าครับ มันจะมีหน่วยใหญ่ไปอีกก็มีครับ ตัวหน่วยประมาณเสียงอ่าน้าลังลานแปดขาครับสี่สั้น แล้วเสียงเบสเสียงกลางครับขางละสี่ สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์ชาบ้างครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสาราวุธ อาจารย์อยู่ไสนอ โอ้ยไปบอกรถแห่หน่อยก็เปลี่ยนเสียงแนวแนวอย่างไร <laughs> คุณครับก็แห่อยู่นี่ครับคุณ ปุ๊บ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 ปั๊บเลย ผมอยากได้ผมเลยว่าเบิ่งเวทีกลางเวทีว่าหมอแรงหมอลำครับ จำเป็นเป็นรถแห่ครับ สนใจติดต่ออะไรครับหมอลำซิ่งกับผมก็ได้ครับรถมีรถแห่มีหนังแถมพร้อม รับประกันคุณภาพครับ สภาพผู้ใดจ้างหมอลำกับผมบ่ให้เสียใจครับ รับประกันแน่นอน งานของท่านจะยิ่งใหญ่ตะการตาแน่นอนกับที่จ้างอุบลสายันซาครับ อ่าโค้งหลังกันเรียบร้อยโอ้มีหันสันหามาตัวนี้ อาจารย์ต้องฉีกาแค่ขักเทเต้แท้ อาจารย์ อ่า อาจารย์หอยครับเฮียหอยกำลังตั้งตู้เบียร์ครับ ติดตามตลอดครับแจ้งกดมักมวนครับ นี่ครับเฮียหอยเบิ้งตู้เบียร์ครับตู้เบียร์ของแท้ครับ สุดยอดครับปีชาครับคือ ดังห้องแต่ครับไปเบิ่งแน่ครับมาเรื่องนะครับเด้อ คือว่าตู้เวแขนนะครับ <laughs> นักกิน ผมไปมาแล้วครับหันไล่สวนไปแล้วครับรถแห่ผม กำลังอ้อมโบสถ์อยู่ รถแห่ผมเฮ็ดแบบบ่อยมันใหญ่ครับสามารถแอนล้อมโบสถ์ได้สบาย ก็รถแห่มันสูงหลายไปยากครับผมเลยบ่อยากให้มันสูง พอรถแห่ไงมันสูงของผมมันสูงก็ได้อยาก ขันเฮ็ดใหม่ผมเฮ็ดต่ำๆมันนี่เพราะว่ามันไปใส่มาใส่ยาก แต่ภาพบางคนก็อยากให้แห่อ้อมโบสถ์ก็ไปแห่อ้อมบ่ได้ครับ บางวัดก็เข้าบ่ได้ ครับ นี่คือปัญหาเรื่องรถแห่มันเข้าบ่ได้เพราะว่ามันสูงนะครับ ผมเฮ็ดรถแห่คันใหม่ผมจะบ่เฮ็ดมันสูงครับ ไปจอดที่หมู่มันก็จะบ่งามสมูครับเพราะว่า แต่ว่า มันอเนกประสงค์คือไปหาไปเล่นเขาไปโบสถ์ก็ได้ครับไปได้ที่แคบๆครับได้สบาย ถ้าผู้ใดมักรถใหญ่ของรถใหญ่ของก็มีนะครับ แล้วเอาตู้เบียร์ไปแขนออก <laughs> นี่ครับมันขึ้นตันหาครับอยู่กลาง แล้วมาแรกตอนจุนตู้ตอนเส้นระบบเสียงผมจะไล่สดให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้มันห่อนแดดหลายครับโอ้บ่ไหว กะสงสารอาจารย์คนว่อยอยู่ครับกะสู้ๆนะครับเด้อพุทธว่อยทุกเครื่องเสียงทุกพื้นที่ครับที่มีการมีงานครับก็สู้ๆครับฝนตกก็ได้แข่งน้ำแข่งก็ได้ลอยแดดก็ได้ตากแดดครับ นะครับชื่อชีวิตของคนว่อยครับ ลำบากกันแน่ก็สู้ๆนะครับนอกใจมากครับผมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับทุกคนครับ อาเจอกันครับยิบยิบหนานะครับเนาะเอาสนิทกันนะครับ รถแห่กับดังแห้งพะโลโอ้ย ตอนนายสัตว์